สวยไม่บันยะบันยัง สะใภ้หมื่นล้าน ออร่าเจ้าสาวจับ นึกว่าจะแต่งอีกรอบ สวยเรียบร้อย พูดน้อยอ่อนหวาน แถมวางตัวดี ไร้ซึ่งข่าวฉาวมาโดยตลอด สำหรับนางเอกลูกครึ่ง ศรีริต้า เจนเซ่น ภรรยาคนสวยของนักธุรกิจตระกูลดัง กรณ์ ณรงค์เดช แม้ตอนนี้จะล่วงเลยสู่วัยเลข 4 แล้ว แต่ออร่าความสวยสะพรั่งเปล่งปลั่ง การันตีด้วยภาพล่าสุดที่กวาดยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ สนั่นกับภาพของริต้าสวมใส่ชุดเดรสสีขาวเรียบหรู เพิ่มดีเทลความเก๋ความแพงด้วยแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างซ้าย และกำไลเพชรแบรนด์ดัง ท่ามกลางคอมเมนต์ชื่นชม ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยดั่งเจ้าหญิงในนิยาย